สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคตุงซงซิตี้นะคะที่จะทำการชนในวันที่ 23พฤษภานี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่บ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมาจากสืบสานหน่วยชนเยี่ยมคอกนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันมั้งคะพี่
ผมชื่อบอยครับ
ชื่อบ่าวครับผม ชื่อป๊อบกับ
มาจากขายโคแน่นค่ะพี่บอย
อ่าปตบตัวตันครับ
น้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรอะคะ
เจอบัวลอยครับ
หรือว่าโคข้าวงามมอทบนะคะ
กับ
บัวลอยอายุกี่ปีแล้วพี่
เป็ดกาแฟครับ
น้องเขาเป็นทายาทตัวในสามไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะ บัวลอยนี้ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
ไม่ครับ
ไม่แก่กรองไม่โทษดาทีนี้นะคะต่างชนของเขาแบบไหนตัวนี้
กับ อ่าเดินหน้ารุ่นอย่างเดียวครับ
ชนเดินหน้ารุ่นนะคะต้องโครบนี่ว่ามากี่นาทีได้
ยีเล็บครับ
มาอยู่ขอกี่วันละคะ
ยีเล็บเรื่องวันครับ
ยี่สิบกว่าวันแล้วนะคะวัวโตโคนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหม
กินดีครับ
หญ้านี่มีการเช้าหรือว่าหาเอง
ห้าเองครับเนี่ยครับน้องๆครับ
หาเองเป็นหลัก หาเองเป็นหลักเลยนะคะ
กับ
ครับ
มีไส้ดอนไหมคะบัวลอย
ไม่ดนครับ
ไม่ดอนจำควานไหมพี่
จำกว้านครับ
ถามว่าน้องคนนอกนี่ข้าวเขได้มั้งไหม
ได้
ก้าวก้าวได้ครับ
ก้าวได้ กับคนยิ่งก็ชอบไหม
จอบครับ
จบกับ
จอบนะคะฝ่าเดินย้อนกิโลได้
อ่าตามที่ลูกครับ
นี่คือเรื่องบ่เรื่องพ่นยัง
เหลี่ยมป้นเลยครับ
เริ่มแล้วนะคะ ติดโครบนี่มาบัวลอยนี่ซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
เก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
ก่อยเล่นวันจุนนะครับ
ไปท่าเลกันวันชนนะถ้าเขาเรียกชนต่อเช้าได้ไหม
ครับ
ได้
ได้ครับ
ได้เดิมพัน
พร้อม
พร้อมครับ
นี้พร้อมไหม เดิมพันพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะ อยากให้ฟ้าถึง FC ติดตามของบัวลอยสักนิดนึง
ก็ก็ FC บัวลอยแต่ว่าติดตามบัวลอยอยู่ให้มาเล่กันเยอะๆนะครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับ
มาเป็นในใจแรงเชียร์นะคะ
มาเป็นกำลังใจน้องนะครับ
ค่ะให้น้อง
กันด้วยนะครับ
ให้น้องก็ประเดิมบัวเรกเอาเบียร์ชัยรับขายนะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ